มาพี่น้องมาหมึกอาเจนราดซีฟู้ดครับเบิ่งครับบ่าวเชนปั่นน้ำซีฟู้ดมาแล้วนะครับเอ้ย มาแซ่บๆนำกัน นี่ครับที่จวดๆจังหน่อยเอา แบบนี้เลย เอ้ย เบิดพอดีเอา มาเด้อครับแซ่บๆครับ
โอ้ย <chuckles>
สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสู้ขู่สู้คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆนำบ่าวเชนกับแม่น้องลูกกี้คือเก่าล่ะครับ หมึกอาเจนนะครับหรือว่าหมึกกล้วยเอาหัวขาด
เอามาแต่อาเจนบ่
มาตาอาเจนตินา เบิ่งครับ ราดซีฟู้ดบ่าวเชนปั่นเองนั่นนี่แบบแซ่บโหลดมายับเข้ามา
กะยับแล้วนี่ยาเก้าอี้มันสิหัก
กอดเดี๋ยวจักบาทซะบ่ มา แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ลวกแล้วเอาแช่น้ำแข็งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ มันจังกรอบกรอบบ่
น้ำจิ้มพอดีเลย
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
พริกขี้หนูแม่นบ่ พริก
พริกย่ายหนู แซ่บใช่ปะ พี่หมามาละ ตัวใหญ่แห้ง
ใหญ่อีหลี ขอเคลียร์ออกนะ
โลเท่าไหร่
โลกกว่าๆนี่ล่ะมั้ง
เอาหลาดเลยเครื่องมันจังแซ่บ
เดี๋ยวกด แซ่บ
ปั่นตะไคร้ใส่น้ำเนี่ย ขาดรสชาติเนี่ย ตุ้ยน้ำจิ้ม
หอม
หืม
หอมเครื่อง
มา
สั่งบ่ย้านถูกศอกเนาะ
หมอนจบเด้
อืม พริกขี้หนูนี่บ่ขี้หนูเด้อ อื้อหือเล็กพริกขี้หนู จี๊ดจ๊าด บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกเราก็เซา
ฝนตกเบิดขึ้นฝนดีแล้วมื้อนี้เนาะ
น้ำหงกันน่าเลย
โอ้ เด็ดเอาดอกมันตัวใหญ่ บ่ไหว นี่ครับตุ๋ยแจ่ว คือแซ่บแต่เฮ้ เฮ็ดขายหน้าเฮา
กินตัวเดียวก็อิ่ม
ไปขายตลาดนัดยามแลง
โล่ง เผ็ด
ไปขายตัวละเศร้าได้อยู่บ่
บ่ได้
เป็นหยังก็บ่ได้
มันก็ตกตัวละ50แล้วเนาะ
รูปทุนแม่นบ่
เสียงลมหรือเสียงหยังย่างอยู่เทิง
แมว
จั่งบ่ได้เลี้ยงแมวนะ แสบนำก้นพี่น้อง พริกขี้หนู น้ำตาออก เผ็ด
คือจังเขากินลงมาหั่นคือสิไปแสบน้ำก้นนะ
โอ้ย
ฮะ โอ้ หาเว้าไปอีกแล้วเว้ย นั่งกินก็กินใส่ปากไงว่าสิไปแสบน้ำก้น
หมายถึงว่ามันแสบตามหลัง
อืม
มีฮอดเสียงเขียดฮ้อง
อืม บ่ได้ลองหมึกไข่เนาะ
หมึกไข่บ่มี
หาอย่างเนาะ
อิ่มแล้ว
เอามันเบิดตน
อืม <coughs> แซ่บ เพิ่นเผ็ดทีหลังเนาะ
อืมบ่กล้าว่าแสบน้ำก้น
<laughs> พริกแดงก็ยังว่าแบบว่าเผ็ดก็คือเผ็ดแบบว่าบ่ได้แสบจั่งซี้นะ
อันนั้นเผ็ดเผ็ดเอาฮ้อนบ่
อืมอันนี้แสบ น้ำตาไหล บ่ไหวอีหลี ถ้าเผ็ดก็คือกินต่อบ่ได้แล้ว
ลวก
มีน้ำบ่
เริ่มไปเอามาเพื่อ ยอมแล้ว แม่น้องลูกกี้ยอมแล้วพี่น้อง เนิบๆกรึบๆ จวดดีๆเด้อพี่น้อง บ่ได้เว้าออก เหงื่อจน เหงื่อไหลหูเลยพี่น้อง เผ็ด น้ำนะน้ำนะ เผ็ดครับ โอ้ แต่ว่านางเอื้อมอยู่ทางข้าง พี่น้องเอ้ย <coughs> เอา แซ่บแซ่บสะท้านทรวงนะครับ หมึกอาเจนหรือว่าหมึกสาย เอ้ย แม่นอยู่บ่ฮะ
หมึกอาเจน
หมึกอาเจน ลวก จิ้มซีฟู้ดนะครับ เฮ็ดซีฟู้ดมาราด แซ่บอีหลี
สะท้านทรวง
แต่ว่าเผ็ดสะท้านทรวงครับ สุดยอด โอ้ย เอา คลิปนี้เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำ นี่ครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ เอามาฝากมาต้อนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เบิ่งปากแดงจบความ ขอให้ FC ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ